โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับและสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาลุยพาเหรดบอสกิจกรรมแคสพาลีกนะครับและในวันนี้ผมก็มีทีม auto นะครับจบง่ายๆในระดับ Extreme มาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมนางฟ้าทีมเผ่ามนุษย์นะครับหรือว่าทีมไม่ระบุนะรวมไปถึงใครที่ชอบท้าทายนะครับสำหรับกิจกรรมพาเหรดบอสตอนนี้มันจะสามารถปรับระดับความยากได้นะครับเพื่อนคนไหนที่เพิ่งกลับมาเล่นแล้วยังไม่รู้ระบบนี้นะซึ่งระดับความยากเนี่ยมันจะเพิ่มได้สูงสุด7ระดับเพื่อนๆแล้วไอ้ระดับความยากที่ว่าเนี่ย มันก็ไม่ได้เพิ่ม skill ให้บอสมันโหดขึ้นแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเพิ่ม max เลือดของบอสเพื่อนๆซึ่งความยากระดับ7นะครับบอกเลยว่าเลือดบอสเนี่ยมันจะมหาศาลมากครับและในวันนี้นะครับผมก็มีทีมที่สามารถใช้จบได้ใน2 turn ในระดับความยาก7มาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะท้าทายนะแต่ก่อนที่เราจะไปดูทีมที่ไว้ใช้ฟาร์มความยากระดับสูงสุดเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูทีมฟาร์ม auto กันก่อนละกันเพราะว่าผมเชื่อว่าผู้เล่นส่วนมากนะครับน่าจะอยากได้ทีมฟาร์ม auto สำหรับบอสแคสพาลิกตัวนี้นะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับก็สำหรับแคสพาลีกนะครับก่อนที่จะไปดูทีมเดี๋ยวเรามาดูความสามารถคร่าวๆของบอสก่อนนะครับบอสแคสเนี่ยมันจะมี2 phase ด้วยกันครับสำหรับ phase แรกนะครับเอกลักษณ์ที่น่าปวดหัวเนี่ยก็คือเขาจะสามารถเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของตนเอง 10% ต่อ1 effect debuff ที่ติดบนตัวศัตรูได้นะครับสำหรับโหมด Extreme ปกตินะครับเลือดบอสมันจะสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ 800,000 ครับแล้วก็ phase ที่2เนี่ยเลือดจะเป็น1 ล้าน 1นะนอกจากนี้นะครับ skill อื่นมีอะไรอีกนะครับขณะตั้งท่าหากได้รับ damage จากการใช้ skill ของศัตรูจะมอบเอฟเฟกต์ลด damage ธาตุของศัตรูคนดังกล่าว 70% นะครับก็ใครที่งงว่าอันนี้คืออะไรเนี่ยก็คือสมมติเราใช้ตัวละครสีเขียวโจมตีบอสไปใช่ไหมบอสเขาก็จะมี buff ตัด damage ตัวละครธาตุสีเขียวลง 70% นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่จบบอสเร็วเนี่ยมันจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเพื่อนๆจะต้องทำการเปลี่ยนธาตุไปเรื่อยๆนะครับส่วน passive ที่ 3 ก็จะมี passive ลด damage สามารถลด damage ที่ตนเองได้รับ 10% แล้วก็ stat ทั้งหมดของตนเองเนี่ยจะไม่ลดลงต่ำกว่าตอนเริ่มต่อสู้นะครับนั่นหมายความว่าพวก debuff ลดพลังป้องกันอะไรต่างๆพวกนี้จะไม่สามารถใช้กับบอสแคสพาลิกตัวนี้ได้นะแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าบอสนะครับเขาก็จะคุ้มกันเอฟเฟกต์เคลื่อนไหวไม่ได้กดดันกับการมืดมิดพวกนี้เนี่ยจะไม่มีผลกับบอสนะเอาจริง phase แรกเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆส่วนใน phase ที่2นะครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอันนี้ครับ บอสเขาจะเพิ่ม stat พื้นฐานของตนเอง 7%ต่อ1 effect buff ในสนามรบเพิ่มได้สูงสุด 5 ครั้งนะครับหรือพูดง่ายๆถ้าเรามี buff ครบ 5 อันเนี่ยบอสก็จะเพิ่ม stat พื้นฐานได้สูงถึง 35% นะครับโดย stat พื้นฐานที่ว่าเนี่ยมันก็จะเพิ่มหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีพลังป้องกันรวมไปถึงพลังชีวิตด้วยนะครับนอกจากนี้ passive ลด damage ก็จะอัปเกรดด้วยนะครับจาก 10% จะเพิ่มเป็น 20% ครับแล้วก็ skill ป้องกันธาตุอันนี้ก็อัปเกรดด้วยเหมือนกันเพราะว่าเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยบอสเขาจะทำการมอบเอฟเฟกต์ลด damage ธาตุแบบสุ่มมาเลยนะครับ 70% ให้กับตนเองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าบอสมันกันธาตุอะไรนะอ่ะโอเคก็มาเดี๋ยวเรามาดูทีม auto กันเลยดีกว่าสำหรับความสามารถบอสเนี่ยผมอธิบายให้เพื่อนๆรู้แบบคร่าวๆพอสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าบอสเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะก็สำหรับทีมแรกนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากทีมไม่ระบุแล้วกันก็สำหรับทีมไม่ระบุนะครับให้เพื่อนๆใส่ตัว damage ที่มันแรงๆเนี่ยไปได้หมดเลยแล้วก็แนะนำว่าให้ใส่แบบแยกธาตุด้วยนะอันเนี้ยคือป้องกัน save ในห้องที่2นะครับถ้าเรา one shot ไม่ได้แล้วถ้าเพื่อนๆใช้ธาตุเดียวเนี่ยเดี๋ยว damage มันจะตีไม่เข้านะครับอ๋อใช่แล้วก็สำหรับใครที่ auto เนี่ยเวลาที่ bot มันเลือกการ์ดนะครับมันจะเรียงลำดับจาก 1 คือการ์ด debuff 2 การ์ด rank ระดับสูงแล้วก็ 3 จะเป็นการ์ดที่อยู่ด้านขวามือสุดนะครับเพราะฉะนั้นตัวละคร damage เนี่ยผมก็แนะนำว่าไว้ด้านขวานะแล้วก็ตัวละคร support ให้ไปอยู่ด้านซ้ายนะครับก็สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับแน่นอนว่าตัว damage ทุกตัวเพื่อนๆใช้เป็นเซตโจมตี crit damage ได้หมดเลยนะครับก็ถ้ามีเนี่ยผมแนะนำเป็นเซตโจมตี crit damage นะ นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูเซตเดียวแล้วกันเพราะว่าทีมอื่นเนี่ยจริงๆมันก็บิวเหมือนกันนะครับโจมตี crit damage ประมาณนี้นะ support artifact ที่ใช้ผมก็จะใช้เป็นหมายเลข 40 นะครับสามารถเพิ่มพลังโจมตีพวกพ้องทั้งหมด 3% ต่อพวกพ้องเผ่ามนุษย์หรือว่าไม่ระบุในสนามรบ1คนนะครับบอสแคสพาลีกเนี่ยมันจะสู้ทีเดียว 4 ตัวเพื่อนๆเท่ากับว่าเราจะได้โบนัสพลังโจมตีถึง 12% เลยนะครับส่วนอาหารถ้าเกิดใครที่ไม่มั่นใจในค่าพลังก็สามารถมากินพลังโจมตีเพิ่มเข้าไปได้นะแต่สำหรับผมเนี่ยน่าจะเหลือๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูทีม auto ทีมนี้กันก่อนเลยครับ ก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมให้ดูเปิดตัวบอสนะครับแค่รอบแรกแล้วเดี๋ยวรอบหลังผมก็จะข้ามไปเลยนะจะได้ไม่เสียเวลา มาครับ อันนี้ก็ auto ไปเลยเพราะว่ามันจบได้อยู่แล้วนะ ลำดับการ์ดอย่างที่บอกไปนะครับแต่ว่าทีมเราอันเนี้ยง่ายหน่อยเพราะว่าทีมเราเนี่ยไม่มี debuff เลยนะครับเพราะฉะนั้นลำดับที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นขวามือหมดเลยนะถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดู โอเค นี่ครับ สบายๆนะ damage เนี่ยคือมันล้นอยู่แล้วถ้าเกิดใครที่แบบปั้นของมาเสร็จแล้วนะครับ แล้วเลือดบอสมันก็ไม่ได้แบบเวอร์เท่าไหร่นะสำหรับแคทพาลิกตัวนี้นะครับอีกทั้งเอกลักษณ์ที่น่ารำคาญเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมว่ามันแบบค่อนข้างปรับง่ายนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีมิลิมเนี่ยใช้มิลิมตัวที่3นะครับบอกเลยว่าการันตีแน่นอนว่ามิลิมเนี่ยมันจะได้ใช้การ์ดใน turn ที่2นะ นี่ครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยทีมไม่ระบุ auto นะ เพื่อนก็ลองไปจัดปรับใช้ตัวละครที่มีอยู่ใน ID ได้เลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะ เน้นตัว damage เพื่อนๆ น่าจะไหวกันแหละ ต่อมาทีมที่2นะครับสำหรับทีมที่ 2 ผมเอาเป็นทีมเผ่านางฟ้าแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมาแรงนะครับ ตู้มาเอล มันกำลังเพิ่ม rate pick up อยู่ด้วยนะสำหรับทีมนางฟ้านะครับ line up เนี่ยผมก็จะใช้เป็นมาเอลนะครับ เอาไว้ขวามือสุดเลย จะมีเป็น sariel แดงแล้วก็ดัตเบ็ดปีใหม่ 2025 ส่วน sup ตำแหน่ง 4 เนี่ยก็อยู่ด้านซ้ายมือสุดนะครับ ผมก็จะใช้เป็นน้องเอลเต้สีเขียวนะ ก็สำหรับทีมนี้นะครับเซตอุปกรณ์เนี่ยแน่นอนก็จะเป็นเซตโจมตี crit damage นะครับเหมือนกันเลยนี่ครับ sariel ก็เหมือนกันนะ แล้วก็พี่ดัตเบ็ดนะครับก็เหมือนกันเฮ้ยอันนี้เดี๋ยวทำไมของ อ๋ออันนี้ผมเซตไอ้นี่ไว้นะครับ เดี๋ยวผม อ่ะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเออมันไม่มีผลอะไรอยู่ละเพราะเราเอาแค่ความแรง damage เฉยๆนะ แล้วก็ในส่วนของ Support Artifact นะครับ อันนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นเซตหมายเลขอะไรวะ หมายเลข 49 ครับ Summer มหัศจรรย์นะครับ มันจะช่วยเพิ่มความสามารถด้านโจมตีพวกพ้องเผ่านางฟ้า 5%และหากพวกพ้องเผ่านางฟ้าติด Effect Buff นะครับ จะเพิ่ม damage ที่สร้างได้อีก 5%ด้วยนะครับ ก็เหมือนกันเลย ถ้าเกิดใครที่คิดว่าโจมตีไม่พอเนี่ย ก็สามารถกินอาหารเพิ่มพลังโจมตีเสริมเข้าไปได้นะ อ่ะโอเคก็ set up พร้อมนะครับ เดี๋ยวดูทีมนี้กันต่อเลย ก็ไปครับ ทีมนี้ก็ไม่มี debuff นะครับ เพราะฉะนั้นการ์ดเนี่ยมันก็จะเรียงลำดับด้านขวามือสุดไปก่อนนะ โอเคกลางโลดัดนะครับ นี่ครับ เห็นไหม แล้วแบบเนี้ยคือตัว damage อะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะ จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยเอา damage หลักอะไว้ตัวที่ 1 ขวามือสุดนะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 จากขวามือนะ เพราะว่า turn ที่ 1เนี่ยมันจะใช้การ์ด4ใบนะครับ ของตัวที่อยู่ด้านขวา 2 ตัว หมดพอดี แล้วก็เนี่ยตานี้ปุ๊บมันก็จะใช้การ์ดโอ้โหขั้น2นะครับ ขั้น 2 ก่อน 2 ใบ เดี๋ยว 3 ใบ โอเค รวมเป็น 3 เลยนะครับ บอทมันฉลาดอยู่ โอเค ก็หวดไปพี่ดัต ตอนนี้ก็ปลดโหมดแล้วนะ พี่ดัตแรงอยู่แล้ว นี่ครับ โดนตัด damage แต่ว่าก็สบายๆนะ ดัตมันเบอร์อยู่แล้วนะครับ เวลาปลดโหมด อ่ะ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะ ทีมเผ่านางฟ้านะครับ ใครมีก็ลองไปจัดดูกันได้นะ ต่อมาทีมที่3นะครับ จะเป็นทีมมนุษย์นะ ก็สำหรับทีมมนุษย์เนี่ย ผมก็จะจัดเป็นป่าเขียวอยู่ขวามือสุดนะครับ เพราะว่าป่าเนี่ยมันมี debuff อยู่เพื่อนๆ แล้วก็จะมีเป็นน้องเพอร์ซิวัลแสงนะครับ อูแลกมาซิโนกับน้องยอนอีฮวานะ ก็สำหรับเซตอุปกรณ์เนี่ยทุกตัวใส่เป็นเซตโจมตี crit damage ได้เลยนะครับ support artifact ใช้เป็นเซตว่ายน้ำหมายเลข 40 นะครับ เพราะว่าทีมเรามนุษย์ 4 ก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 12% นะอ่ะโอเคก็ set up พร้อมนะครับ เดี๋ยวมาดู line up นี้กันเลยครับ อ่ะมาครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะ เอ้ยโอเคเอ๊ะทำไมรอบนี้มันไม่ใช้การ์ด debuff ก่อนนะปกติมันต้องใช้ debuff ก่อนนะครับผม เอ้ยมันแปลกอ่ะไม่รู้เหมือนกัน อ่ะไม่เป็นไรจบได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดู ก็มา phase ที่2ครับ ไป phase ที่2ไม่ต้องรวมการ์ดเยอะหรอกหวดไป โอเค นี่ครับคือถ้าเราใส่ตัว damage เยอะเนี่ยมันจะกระจายเพื่อนๆแล้ว damage มันจะเข้านะเนี่ยขอให้การอูแลกมันลงอ่ะก็จบนะครับเรียบร้อยประมาณนี้นะทีมมนุษย์ ก็ลำดับการ์ดเนี่ยเอาจริงผมงงเหมือนกันทำไมมันเรียงแบบเมื่อกี้นะ ก็เมื่อกี้เนี่ยผมไปลองมาอีกทีแล้วเพื่อนๆผมรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้ debuff ก่อนนะครับมันเรียงการ์ดด้านขวาสุดก่อนนะสำหรับ AI ตอนนี้นะก็ Update หน่อยแล้วกันก็สำหรับทีมฟาร์ม auto เนี่ยผมแนะนำ3ทีมเพื่อนๆก็ลองเอาไปจัดไปปรับใช้กันดูนะครับน่าจะมีกันสักทีมแหละผมว่านะแล้วก็สุดท้ายครับเดี๋ยวเรามาดูทีมความยากระดับ 7 กันบ้างนะครับก็สำหรับความยากระดับ 7 เลือดบอสเนี่ยระดับพลังต่อสู้ของบอสมันจะเป็น 377,000 นะครับก็ใครที่จัดทีมแล้วค่าพลังมันไม่เกินนี้เพื่อนๆจะต้องกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้นะครับหรือถ้าใครกินอาหารเพิ่มพลังโจมตีแล้วมันเกินเนี่ยก็สามารถใช้เป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับค่าพลังทีมของเพื่อนๆนะครับสำหรับในส่วนทีมที่ผมจะใช้นะครับผมจะมาใช้เป็นทีมนี้ครับทีมมนุษย์เพื่อนๆบอกเลยว่าทีมมนุษย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรโกงนะโกงแบบโกงโคตรๆนะครับและก่อนที่เราจะไปลุยนะครับเดี๋ยวให้ดูเลือดบอสเนี่ยถ้าเพื่อนๆปรับเป็นความยากระดับสูงสุดนะครับจาก 800,000 เนี่ยมันจะเป็น2.3 ล้านเพื่อนๆอันนี้เนี่ยยังไม่รวมกับ buff ของบอสนะแล้วก็ phase 2นะครับจาก1 ล้าน 1จะขึ้นเป็น2 ล้าน 6เลยนะครับเพิ่มมาอีกล้าน 5นะแต่บอกเลยว่าไม่ต้องห่วงเพื่อนๆเพราะว่าทีมนี้เนี่ยเรามีทั้งอูแลกมีทั้งป่านะครับสามารถทำ damage ได้แบบล้นๆสบายๆนะในส่วนของอุปกรณ์นะครับทีมนี้สิ่งที่สำคัญเนี่ยจะเป็นแค่2ตัวเพื่อนๆจะเป็นของป่านะครับโจมตี crit damage แต่ว่าทีมนี้ต้องเล่นมือนะไม่ใช่ auto มิคาสะเนี่ยผมใส่เป็นเซตเลือดป้องกันมานะครับเอาค่าพลังแล้วก็อูแลกใช้เป็นเซตโจมตี crit damage ด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนซีเกิร์ดก็เหมือนกันจะใช้เป็นเซตเลือดป้องกันเพื่อเอาค่าพลังนะครับแล้วก็ในส่วนของ Support Artifact นะครับก็จะใช้เป็นเซตว่ายน้ำเหมือนเดิมเลยเพราะว่าทีมมนุษย์กับทีมไม่ระบุเนี่ยเซตนี้น่าจะเพิ่มพลังโจมตีดีสุดแล้วนะครับและในส่วนของอาหารนะครับผมจะกินเป็นเพิ่มพลังโจมตีครับเพราะว่าทีมผมเนี่ยพอกินพลังโจมตีปุ๊บมันจะเกินระดับพลังต่อสู้บอสนะทำให้ได้เปิดก่อนนะครับอ่ะมาก็ set up เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความยากระดับ 7 จบใน 2 turn กันครับอ๋อใช่แล้วก็ในส่วนของความยากระดับ 7 นะครับสิ่งที่แตกต่างกับความยากระดับ 0 ก็คือมันจะได้เขี้ยวของบอสเนี่ยเพิ่มขึ้นเฉยๆนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่สู้ความยากระดับ 7 ไม่ไหวนะครับเพื่อนๆฟาร์มระดับสูงได้นะไม่จำเป็นต้องฝืนเล่นระดับ 7 นะ ต่อมาครับ รอบสุดท้ายนะครับของวันนี้ เอาจริงๆผมจะบอกว่า ทีมนี้เนี่ย คือ มันง่ายกว่าระดับสูงอีกนะถ้าเพื่อนๆกดมือนะครับเดี๋ยวให้ดู ก็สำหรับแคสเนี่ยเดี๋ยวลองดูเลือดครับห้อง1เนี่ย2 ล้าน 3นะยังไม่ได้ buff นะครับแต่ห้อง2เนี่ยเดี๋ยวเขาจะได้ buff ก็เดี๋ยวเราหวดเลยครับสำหรับห้องแรกนะครับให้เราหวดของอูแลกเพื่อนๆใบหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเคลียร์ของมิคาสะกับซีเกิดไปครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องหวังการ์ดอูแลกกับป่านะดูครับ2 ล้าน 8 damage คือล้นมากนะครับ <laughs> บอสลงไปกองเลย มา phase ที่2ครับ โอเคการ์ดขึ้นแบบนี้คือจบครับบอสจบตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆดูการ์ดบอสก่อนนะตอนนี้เนี่ยบอสมันกันสีฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ของป่าเปิดครับก็เดี๋ยวผมใช้ป่าเปิดใช้อูแลกนะครับ แล้วก็ใช้ป่าแล้วก็ใช้อูแลกสับกันแค่นี้เลยเพื่อนๆ2ตัวนะครับตัวที่เหลือเนี่ยไม่ต้องนะ ดูครับเฮ้ย ผมลืมโชว์ damage ไม่ใช่ damage เลือดบอสอะ เลือดบอสมันแบบจะประมาณ3ล้านเลยมั้งแต่ว่าเนี่ยอูแลกต่อยที4ล้านเพื่อนๆคือแบบ damage ล้นได้สบายๆนะ เรียบร้อยครับความยากระดับ7นะโคตรง่ายอันนี้ ไกด์หวดพาเลทบอสกิจกรรมวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็สุดท้ายสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับจากกิจกรรมนี้นะครับอย่างแรกจำนวนครั้งเคลียร์การท้าทายนะครับถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบ15รอบก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะซึ่งที่สำคัญเนี่ยน่าจะเป็น3รอบมั้งเพราะว่ามันจะเป็นตั๋วเปิดตู้ Gacha Fest นะครับอีก5ใบอยู่ตรงนี้นะเผื่อใครที่ไม่รู้นะแล้วก็ในสูตรแลกเปลี่ยนครับสำหรับสูตรแลกเปลี่ยนบอสแคทพาลีกนะครับของที่น่าสนใจที่สามารถแลกได้เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นวัตถุดิบครับแต่ว่าของล่างๆเพื่อนๆนี่เลยที่ต้องแลกก่อนนะครับแพ็กการ์ดฉลองครบรอบ5ปี7บาทใบที่3นะครับจะอยู่ตรงนี้1ใบนะแล้วก็ยังมีเหรียญปลุกพลังแฝงนะครับทั่งคอนไบเซลพวกนี้เนี่ยควรจะแลกขึ้นมาก่อนนะโอเคก็คลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะก็ถ้าชอบยังไงเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ。